ก็สำหรับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่บทเรียนถัดไปนะครับ ว่าด้วยเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่ของคำต่างๆในภาษาอังกฤษนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับก็ในส่วนของคำภาษาอังกฤษนะครับประเภทของคำเนาะเราจะเรียกว่ามีทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราจะเรียกว่าตรงนี้ครับเอาชื่อของมันก่อนเนาะ part of speech ถ้าแปลตรงตัวคือแปลว่าส่วนของคำพูดเนาะเวลาที่เราพูดถึงส่วนของคำพูดหมายถึงอะไรหมายถึงชนิดของคำต่างๆนั่นเองนะครับซึ่งในภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นแปดชนิดนะครับดังต่อไปนี้นะครับข้อที่หนึ่งนะครับคำนามนั่นเองเนาะอันที่สองคือคำสรรพนามหรือที่เรียกว่า pronoun นะครับคำที่สามก็คือ verb นะครับตัวที่สี่นะครับพี่ไล่แบบนี้นะเป็น adjective นะครับตัวที่ห้าเนี่ยแน่นอนถ้ามีคำขยายเนอะ adjective ทำหน้าที่ขยายนามนะครับคำที่ห้าก็ต้องเป็น adverb นะครับคำที่หกนะครับเป็นคำเชื่อมเนาะ conjunction คำที่เจ็ดนะครับคือ preposition เนาะบอกสถานที่บอกตำแหน่งอะไรเงี้ยนะครับบอกทิศทางเนาะและคำสุดท้ายนะครับก็คือ interjection ก็คือคำอุทานนั่นเองนะครับอ่ะเนาะก็จะประมาณนี้นะครับคราวนี้ในบทนี้เนี่ยเราจะอธิบายภาพรวมๆก่อนนะครับว่าของแต่ละอันเนี่ยเป็นอย่างไรถัดไปเนี่ยในบทถัดๆไปเนี่ยอาจจะมีการพูดถึงบางกลุ่มเป็นพิเศษเนาะอย่างเช่นกลุ่มนี้นะครับ verb เนาะหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับตัว conjunction เงี้ยเป็นต้นนะครับก็จะแตกแยกย่อยออกมาว่า verb กลุ่มพิเศษเนี่ยมีอะไรบ้าง conjunction ที่จำเป็นสำหรับการทำข้อสอบเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาไล่ทีละส่วนกันนะครับอันที่หนึ่งก่อนเลยนะในส่วนของคำนามนะครับโอเคคำนามเนี่ยเวลาที่เราพูดถึงคำนามเนาะคำนามพี่แบ่งแบบนี้แล้วกันเนาะปกติเนี่ยเราจะแบ่งได้ออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆเนาะแบบที่หนึ่งเราเรียกว่า proper noun proper noun ก็คือคำที่เป็นชื่อเฉพาะนะครับชื่อเฉพาะนะครับสังเกตไม่ยากเลยก็คือจะเป็นตัวใหญ่ๆเนาะเช่นคำว่าจุฬาลงกรณ์นะครับหรือคำว่าไทยแลนด์เงี้ยเป็นต้นเนาะนะครับอ่ะถัดไปเนาะก็คือคำที่เป็นทั่วๆไปละเราจะเรียกว่าเป็น common noun ตัว common noun เนี่ยเยอะแยะเลยคราวนี้นะครับ เพราะเพราะว่าจะกว้างกว่าเนะกว่าชื่อเฉพาะเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นคำที่ใช้เรียกคนสัตว์สิ่งของทั่วไปนะครับ อย่างเช่น จุฬาลงกรณ์ก็ต้องคู่กับคำนี้นะครับ เป็นอะไรครับ เป็นมหาวิทยาลัยก็คือ university เนาะ Thailand ก็คือ country เป็นต้นนะครับคำเนี่ยจะเป็นคำธรรมดา สังเกตจะไม่ได้เขียนเป็นตัวใหญ่ ถ้าไม่ได้ขึ้นประโยคใหญ่เนี่ยก็จะไม่ได้ขึ้นต้นประโยคเนี่ยก็จะไม่ต้องใช้เป็นตัวใหญ่นะครับ ตัวประมาณนี้เนาะ คราวนี้อันเนี้ยการพอแบ่งตรงนี้จบเสร็จนะครับ ถามว่าเอาแล้ว common noun เนี่ยเนื่องจากมันเป็นคนกลุ่มใหญ่นะเป็นคำศัพท์กลุ่มใหญ่เลยเนาะมีคำถามมีคำถามต่อมาก็คือว่านะครับว่าอ้าวแล้วถ้าอย่างนี้เนี่ยเราต้องมีแบ่งแยกย่อยไปยังไงได้อีกนะครับ ก็สามารถแบ่งได้นะครับเป็น สอง ประเภทหลักๆนะครับ จากตรงนี้นะเราแตกออกมาเป็น สอง ประเภทนะครับ อันที่ หนึ่ง ก็คือ ต่อขึ้นไปข้างบนนิดนึงเนาะ countable noun countable แปลว่าอะไรครับ count แปลว่านับเนาะ able ก็คือสามารถใช่ไหม countable noun คือคำนามที่สามารถนับได้นั่นเองนะครับคำว่านับได้เนี่ยแปลว่าเรารู้ว่าหน่วยตรงนี้มีเท่าไหร่เนาะอาจจะมีมากกว่า หนึ่ง หรือว่าประมาณ หนึ่ง ก็ได้นะครับ แค่ หนึ่ง ก็ได้เนาะปกติเนี่ยในนี้เขาก็จะแยกออกมาเป็น สอง แบบเนาะที่เราเรียกว่าเป็น singular ก็คือเอกพจน์เนาะกับเป็น plural พหูพจน์ สอง แบบนะครับ สามารถเติม s es อะไรต่างๆ ได้เนาะก็ทั่วๆไปนะครับอันนี้ ถัดไปนะครับอันที่ สอง คือในส่วนของเราจะเรียกว่า uncountable noun นะครับ uncountable noun uncountable uncountable noun เนาะแน่นอนว่าไม่มีแปลว่าอะไรครับ เป็นคำนามที่นับไม่ได้เนาะเมื่อนับไม่ได้แปลว่าจะไม่ได้เป็นเคสนี้ที่ว่าเป็นเติม s es นะแต่ว่าถ้าเป็น uncountable noun คือไม่ได้เติมเลยนะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ เป็นภาพรวมๆใหญ่ๆ นับหน่วยยากมากนะครับ ไม่ได้เลยแหละจริงๆนะครับ อย่างเช่นก็จะแบ่งออกเป็นกลุ่มต่างๆ อีกเหมือนกันเนาะอันที่หนึ่งนะเราจะเรียกว่าพวกที่เป็นแบบของแข็งของเหลวนะครับ ของแข็งของเหลว เช่น milk water นะครับ เป็นต้นนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ อันที่สองคือพวกการกระทำเนาะ หรือที่เราเรียกว่าสภาวะก็ได้นะ หรือที่เราเรียกว่า gerund นั่นเองนะ ก็คือการเอา verb มาเติม ing นะครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวจะอธิบายในบทถัดไปนะครับ ถัดๆไปเนาะ ต่อไปที่อันที่สามนะครับก็คือความรู้สึก เช่น love เนาะความรักนั่นเอง นับหน่วยไม่ได้นะครับ ความเกลียดเนาะ hate หรือว่าคำนี้ก็ได้ passion P A S S I O N passion แปลว่าความปรารถนาอันแรงกล้านะครับ วัดหน่วยไม่ได้แน่นอน ไม่ได้ว่าเป็น หนึ่ง สอง สาม หรือว่าร้อยหนึ่งก็ไม่ได้เนาะนะครับ นับไม่ถ้วนกันเลยเนาะถัดไปก็คือพวกวิชาการสาขาต่างๆเนาะวิชาการสาขาเนาะอย่างเช่น ประวัติศาสตร์เนี่ยจะนับหน่วยยังไงเนาะคงนับไม่ได้เนาะแล้วก็ตามด้วยคำว่าอย่างเช่นคำว่านี้ตัวอย่างเช่น physics เป็นต้นนะครับเนาะอ่ะถัดไปนามที่เป็นนามธรรม นามธรรมแปลว่าจับต้องไม่ได้เนาะจริงๆคำนี้จะคล้ายคลึงกับความรู้สึกเพียงแต่ความรู้สึกจะชัดเจนในเชิงของอารมณ์มากกว่า แต่นามธรรมในที่นี้บางทีจะเป็นกลางๆก็มีเนาะอย่างเช่นคำว่า power อำนาจ พละกำลังเนาะ knowledge ความรู้อย่างเงี้ยนะเราวัดเป็นไม่ได้ว่าตกลงมีเท่าไหร่เป็นตัวเลขไม่ได้นะครับ เป็นต้นนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้เนาะดังนั้นคำนามนะครับ เบื้องต้นทบทวนนิดนึง แบ่งสองประเภทย่อยก่อนตอนแรกก่อนเนาะคือชื่อเฉพาะกับทั่วไป proper noun กับ common จาก common นี้แตกออกมาเป็น สอง แบบเนาะหนึ่งคือ countable noun นะครับสองคือ uncountable noun นะครับ แยกเป็น สอง อันเนาะซึ่ง countable noun นั้นสามารถที่จะแยกแยกย่อยออกมาเป็น สอง แบบเนาะก็คือเอกพจน์เนาะตัวนี้นะครับ เอกพจน์โทษนะครับและพหูพจน์โอเคนะครับ แล้วก็ถัดไปเนาะนามที่นับไม่ได้นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นหลายประเภทเนาะแต่นี้พี่จัดหมวดหมู่ให้นะครับ เพื่อความเข้าใจที่ง่ายขึ้นเนาะหนึ่งคือของแข็งของเหลวนะครับ ของแข็งจริงๆจะมีอีกตัวหนึ่งเช่นคำว่าอย่างเช่น wood อย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะไม้นะถัดไปนะครับ การกระทำหรือสภาวะนี่ก็คือเอ่อ gerund นั่นเองนะครับ verb เติม ing นะครับ ความรู้สึกเนาะความรักความโกรธความปรารถนาความเกลียดนะครับ ความปรารถนาอย่างแรงกล้าเนาะถัดไปก็เป็นวิชาเนาะแล้วสุดท้ายก็คือเป็นนามธรรมคำศัพท์กลางๆเนาะเช่นพลังพลังอำนาจความรู้เป็นต้นนะครับอ่ะถัดไปนะเราจะมาดูคำประเภทที่สองกันนะครับคำประเภทที่สองเนี่ยเราจะเรียกว่า pronoun นะครับเรียกว่า pronoun นะครับ หรือคำสรรพนามก็ได้นะครับ ในคำสรรพนามเนี่ยจะแบ่งออกเป็นแปดประเภทนะครับเพื่อตารางที่เข้าใจง่ายขึ้นอยู่ทางด้านนี้นะครับ อันที่หนึ่งนะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับ personal pronoun เนอะก็คือคำที่บอกถึงความเป็นตัวเรานะ ซึ่งก็จะแบ่งออกเป็นที่เราเคยเรียนกันนะครับในส่วนของบุรุษที่หนึ่ง บุรุษที่สอง บุรุษที่สาม ต่างๆนะครับ ก็คือมีถ้าในแง่ของการเป็นประธานเนาะของประโยคนะ การเป็นประธาน เราก็จะใช้เป็น I you we they he she it นะครับ ถัดไปถ้าเป็นกรรมเนาะหรือถูกกระทำนั่นเองนะครับ ของประโยคนั้นๆเนาะก็จะมี be อันนี้ขนานกันไปเลยนะครับ I คือ me you คือ you ตัวเดิมเนาะจาก we นะเปลี่ยนเป็น us นะครับพวกเราเนาะที่ถูกกระทำ they เป็น them he เป็น him he เอ่อ she เป็น her แล้วก็ it ใช้ตัวเดิมนะครับเป็น it เนาะอันนี้จะพูดถึงโครงสร้างทั่วไปของประโยคทั่วๆไป ถัดไปประเภทที่สองนะครับ เราจะเรียกว่า possessive pronoun possess เนี่ยแปลว่าเป็นเจ้าของตัวนี้นะครับ เมื่อเป็นเจ้าของคืออะไร เป็นคำ pronoun ที่แสดงความเป็นเจ้าของนะครับ ในที่นี้เนี่ยจะอยู่เป็นตอนเขาเรียกว่าเป็นตัวจบของประโยคเลยส่วนใหญ่นะหรือบางทีเป็นตัวตัวท้ายของประโยคก็ได้นะครับ เช่นคำว่า my คือของฉันนะครับ yours คือของคุณนะครับ แล้วก็ his ก็คือของเขา hers คือของเธอหรือของหล่อนนะครับ its คือของพวกมันเนาะ แล้วก็ theirs คือของพวกเขา ours คือของพวกเรานะครับ ตรงนี้จุดนี้หลายๆคนจะสับสนกับส่วนที่เรียกว่าเป็น possessive adjective เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า possessive adjective เนี่ยจะเขียนคล้ายๆกันเนาะ my ตัวนี้ได้แก่ my your his her แต่สังเกตนะ ไม่มีเติม s เนาะ it แต่ตัวนี้ its เหมือนเดิม แล้วก็ their our นะครับ จะสังเกตว่าบางตัวมี s บ้างบางตัวไม่มี s เนาะ เราจะพบว่านะครับ พวกนี้ความแตกต่างคืออะไร เนื่องจากว่าเขาเป็น adjective แสดงว่าเขามีหน้าที่ขยายนาม ดังนั้นต่อท้ายจากคำพวกนี้จะต้องเป็นคำนาม ในขณะเดียวกันเนื่องจากตรงนี้ possessive pronoun เนี่ยเป็นคำที่แทนคำนามอยู่แล้ว ดังนั้นตอนจบประโยคหรือว่าถัดมาจากด้านหลังเขาจะไม่มีคำนามอีก นี่คือความแตกต่างนะ กลุ่มนี้ไม่มีคำนาม no นามตามหลังเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นนี้ต้องมีนามตาม เพราะว่าเขาเป็น adjective เพื่อขยายนั่นเองนะครับ โอเค ถัดไปเนาะ ตัวที่สามนะครับ เราจะเรียกว่า reflective pronoun เนาะ ตัวนี้นะครับ ก็จะแสดงถึงเขาเรียกว่าสะท้อนว่าด้วยตัวเอง ทำกริยานั้นด้วยตัวเองนะครับ ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ myself นะครับ yourself ซึ่ง yourself เนี่ยจะเขียนเป็น สอง แบบเนาะ ขึ้นอยู่กับว่า yours ในที่นี้เป็นเอกพจน์หรือเป็นพหูพจน์นะครับ ถัดไปก็จะเป็น himself นะครับ herself ourselves itself แล้วก็ themselves นะครับ เราจะสังเกตว่าถ้าเป็นกรณีเป็นพหูพจน์เนี่ยเขาจะเปลี่ยน f เป็น v แล้วก็เติม es นะครับ เช่น สอง ตัวนี้ เพราะว่าตรงนี้จะหมายถึงบางทีเราจะพูดถึงคนคนเดียวคือคุณคนเดียวที่นั่งคู่กับเราที่กำลังสนทนากับเราอยู่นะครับ ในขณะเดียวกันถ้าเป็น yourself นี่จะหมายถึงอย่างเช่น ครูกำลังพูดกับนักเรียนทั้งหมดทุกคนเนาะดังนั้นก็จะเป็นนักเรียนทุกคนเนี่ยก็จะกลายเป็น yourselves เพราะว่ามีมากกว่าหนึ่งคนนะครับ ถัดไปก็จะเป็น ourselves เนาะนี่ก็เป็น v แล้วก็เติม es เหมือนกันเนาะเพราะพวกเราเนาะแสดงว่ามีมากกว่าแค่คนเดียว เพราะถ้ามีคนเดียวเราจะใช้ myself นะครับ ถัดไปก็คือ themselves นะครับ อันนี้ชัดเจนอยู่แล้ว เพราะ them คือ they นั่นเองเนาะ ถ้า they ก็ต้องมีหลายคนอยู่แล้วเนาะนะครับ ถัดไปนะครับ คือ demonstrative pronoun เนาะ demonstrate แปลว่าแสดงให้เห็นนะครับ หรือว่าชี้ให้เห็นเนาะ ดังนั้นเนี่ย demonstrative pronoun จึงหมายถึง pronoun ที่บ่งบอกจุดไปเลยนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะชัดเจนก็คือมีคำว่านี้นะครับ นั้นเหล่านี้และเหล่านั้นนะครับอ่ะถัดไปนะครับคือ indefinite pronouns มาทางด้านล่างเนาะตัวนี้จะหมายถึงกลุ่มคำนามที่ไม่ได้ระบุเจาะจง ใส่ in เข้าไปนะครับ เป็นคำตรงข้ามเนาะคือมีความหมายว่าไม่ไม่ได้ definite definite แปลว่าเฉพาะเฉพาะเจาะจง ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเพราะอะไรครับ เพราะว่าเขาพูดถึงกลุ่มเป็นรวมๆแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นใครชื่ออะไรโดยตรง อย่างเช่นนะครับ some all another นะครับ อันนี้บางส่วนเนาะทั้งหมด แต่ทั้งหมดก็ไม่ได้บอกว่าเป็นใครบ้างนะครับ another เนาะก็แปลว่าอีกสักคนหนึ่งนะครับ other คืออื่นๆนะครับ ไม่ระบุอยู่แล้ว any แปลว่าอะไรก็ตามสิ่งใดก็ตามเป็นต้นเนาะพอมาทางด้านล่างเนาะเหมือนกันเลย something everything ทุกๆสิ่ง anything อันไหนก็ตาม someone คือใครบางคน ใครบางคนแต่ไม่ได้ระบุชื่อเนาะก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครเนาะ anyone ใครก็ได้นะครับ ใครก็ตาม nobody คือไม่มีใครเลยเนาะก็ไม่ได้บอกว่าเป็นใครเนาะทั้งหมดนี้เราจะเรียกว่าเป็น indefinite pronoun นะครับ ประเภทถัดมานะครับ ประเภทที่ หก เราจะเรียกว่า interrogative pronoun เนาะในที่นี้เนาะจะหมายถึงกลุ่มคำนามที่แสดงถึงเขาเรียกว่า ภาพรวมของการแทนคำนามของคำการแทนของคำนามนะครับ ซึ่งก็มีได้แก่ who whose what which เนาะประมาณนี้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่มักจะเจอในประโยคที่เป็นคำถามนั่นเองว่าใครของใครนะอะไรแล้วก็สิ่งไหนนะครับ เพราะว่า interrogative เนี่ยคือเป็นประโยคคำถามเนาะดังนั้น interrogative pronoun คือคือเป็นคำสรรพนามที่ใช้ในการถามนะครับ ถัดมาจะมีความคล้ายคลึงกันนิดหน่อย เราจะเรียกว่า relative pronoun เนาะ ตัวนี้เป็นตัวที่เราคุ้นกันอยู่แล้วนะครับหลายๆคนจะคุ้นเพราะว่าจริงๆ คือคำนามที่เรียกว่าคำสรรพนามขอโทษนะครับคำสรรพนามที่ใช้แทนคำนามเนาะ เพียงแต่ความแตกต่างคือฝั่งนี้เป็นประโยคคำถาม ฝั่งนี้เป็นประโยคทั่วไปเนาะ อาจจะเป็นบอกเล่าหรือเป็นปฏิเสธก็ได้ ก็เลยแยกออกมาเป็นอีกประเภทหนึ่งนะ แต่คำจะคล้ายๆกันนะครับ who whom whose which that อาจจะมี that เข้ามาเนาะ เพราะว่า that เนี่ยใช้แทนคำนามได้นะ แต่ that เราจะไม่ได้ใช้ในส่วนของการถามนะครับ เพราะจะสังเกตว่าคำถามส่วนใหญ่จะต้องขึ้นต้นด้วย ดับเบิลยู เอช เนาะ ถัดไปเนาะก็คือ reciprocal pronoun เนาะ อันนี้ก็จะมีประมาณ สองสาม ตัวที่เด่นๆ ก็คือ each other นะครับ ซึ่งกันและกันนะหรือ one another อีกอันหนึ่งนะครับ หรือทำเขาเรียกว่าจริงๆ มันมีความหมายในมุมของการพึ่งพาอาศัยกัน หรือว่าการทำซึ่งกันและกันนะครับ เช่นเราพูดคุยกันเป็นต้นนะครับ แลกของซึ่งกันและกันเป็นต้นนะครับ ห่วงใยซึ่งกันและกัน ก็จะใช้คำประมาณนี้แหละ each other หรือว่า one another ก็ได้